แต่เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงครับ เนาะครับเอฟซี
มือเหยียดบ่ได้
มือมันเหยียดบ่ได้
อ
เหยียดืบ่ได้บ่เป็นหยังแต่บอกเลขแม่นเนาะพ่อเทือง
ม บ่เป็นหยัง
ครับ
ห่วยอันเมืองหนึ่งหันคันแม่นบอกเพิ่นถือกอยู่ได้
ตัวใดพ่อ
เพราะว่าเด็กมันออกหกหกหารบ่ล่ะ
หกหกหางวดก่อนครับ
เอองวดก่อนว่าเทื่อนี้มันบ่ออกกันหกสอง
ครับ
ก็คิดไว้อยู่ได้หันบ่บอกเพิ่นนะ เพราะนำเด็กกันอ้ายผู้ใหญ่เพิ่น
อืม
อ้ายผู้ใหญ่เพิ่นนั่นตายหมูที่อันยี่สิบเก้า
ครับ เฉียดรางวัลที่สองบ่พ่อซื้อลอตเตอรี่
เสีย
ผิดตัวใดล่ะ
พลาด พลาดตัวท้าย มันอยู่สลับกัน
ของพ่อเป็นอีหยัง
อันของข่อยนั้นเป็นสองหกของเขามันเป็นหกสองบัดนี้
โอ้โห
โอ้
กลับกัน
สองตัวเท่านั้นมันอยู่สลับกันน่ะ
อืม
คันมันอยู่อันนั้นว่าซั่นได้สี่
ก็เป็นสองหกได้
ได้สี่แสน
ได้สองใบ โอ้
ครับ
เลขถือเบิดคู่ตัวแต่ว่ามันสลับกันนะนะบ่าวแอมตัวสุดท้าย
ครับผม แม่นครับ
มันเคยเป็น อัน
อืม
เที่ยวหนึงหันรางวัลที่สาม เที่ยวนั้นก็สองใบคือกันได้ ห้ามึงเอ้ยแปดหมื่น
งวดนี้ละมันสิเข้าตรงๆ
แปดหมื่นก็แสนหกกันบ่ล่ะ
ครับ
เออโอ้ยอยู่
งวดนี้ละพ่อเตี้ยสิเข้าตรงๆงวดนี้ละ
จังว่าบอกอันสู้ต่อยายให้ฟัง โอ้ยแล้วว่า
งวดนี้ฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันเห็นหัวหน้าเก่า ในความฝันน่ะเมื่อคืน
พ่อหน้าเก่าจังไดพ่อ
หัวหน้าแต่ก่อนผู้ผู้มันใหญ่มาอยู่นี่นะ หัวหน้าพิทักษ์ ว่าเทื่อนี้เราใหญ่นี้ตั้งแต่เหิงแล้วเราก็เสียแล้วซุมื้อ
โอ้พ่อเคยเห็นงานอยู่กรมป่าไม้บ่ครับ
แม่นเฮ็ดงานอยู่นี่ อัน เราอัน สนับสนุนให้อันขับรถนะ
ครับ
เราว่าให้มึงขับรถเด้อคนว่า ก็ขับบ่เป็นได้ที่แรกน่ะ
ครับ
แต่ว่าให้เอาไปเฮียน เอารถไปเฮียนแล้วก็เอาอันแม็กซี่ไป จนเป็น
แม็กซี่
ครับรถอิหยังล่ะแม็กซี่
รุ่น
แม็กซี่มันเป็นรถไถ
โอ้รถไถ
อื
ครับ
ม
เอาไปเฮียนเป็น
ครับ
บ่เทื่อนี้เราก็ ขึ้นเงินให้ ก็อยู่นำรถมาหันสามปีสี่ปี บ่เทื่อนี้ไปตัดไม้อันยโส อ้ายว่ามึงไปเฮ็ดงานอยู่หันขับรถน่ะมึงบ่ได้เงินเดือนดอกว่าซั่น เงินเดือนทำมันบ่พอกินว่านะ
อ่าครับพอเป็นหยังตัวนั้นพ่อเอาเขาเรื่องไปบ่นี้ฝันเห็นหัวหน้า เพิ่นว่าจังไดครับ
เออผู้ ผู้นั้นล่ะฝันเห็นเพิ่นยามใดน่ะบ่เลขเพิ่นออกสองศูนย์ แต่มาฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นเอาเงินให้สี่สิบบาท
แต่เก่าคันฝันเห็นเพิ่นเลขจอกสองศูนย์
สองศูนย์
แต่ว่าเมื่อคืนนี่พัดเพิ่นเอาเงินให้สี่สิบบาท
แม่น ในความฝันน่ะ ไม่สงสัยขนาดเลยได้ ต้องมักมักสองศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยมักอยู่ แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยวนี่เรียกออกสองศูนย์ทั้งสองเที่ยวเลย
อ๋อ
แต่คายเพิ่นไหนนี้ไปนี่
พ่อเคยฝันเห็นเพิ่นอยู่เรื่อยอยู่แต่มันก็เลขออกสองศูนย์อีหลี
ฝันเห็น เห็นอยู่มันออกสองศูนย์
อื ม
บัดเทื่อนี้เมื่อคืนนี่เอาให้สี่สิบจังว่า ทีมสองศูนย์บ่เลยขึ้นอยู่น่ะ แต่ว่าหันบ่สอนสู่เพิ่นฟังเลย เป็นหยังจังบ่บ่สอน เพราะว่าคันสอนสู่เพิ่นฟังนั่นบ่เพิ่นเอาดูได้หั่นเมียนดูได้หั่น
แม่บ้านเนาะ
เออ ใจตัวละสองสามร้อย
โอ้
ก็เรียน
อยากได้ความอยากได้คนเฮา
ตัวละแปดพัน
อืม
มีเที่ยวหนึ่งหันจังแปดพัน
ครับ
บ่เทื่อนี้ เรียกออกเราบ่ถือบ่เนี่ย ข่อยอันขอเงินเจ้านี่เด้อเพิ่นว่า
เพิ่นมาว่าจังไดแหน่พ่อ หัวหน้า
เพิ่นเพิ่นเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็อวยหลังเพิ่นก็ไปโดดหน้า
บ่ได้คุยกันบ่
บ่
อายุหัวหน้าจักปีล่ะครับนี่
ตอนนี้เราหกสิบสามนี่ล่ะ
หกสิบสามปี
หกสองหกสามอยู่ดอก
โอ้ส่ำกัน อืม
เพราะว่าเราก็เสียณมาสองสามปีแล้วนะ
แต่ว่าคันบ่มีเงินเพิ่นเอาเงินให้สี่สิบบาทนี่พ่อมั่นใจว่าเป็นสองศูนย์แม่นบ่
หกสิบสามปี
มั่นใจอยู่สองศูนย์สี่ศูนย์นี่มั่นใจ
อืม แต่ว่านี่มีเพิ่นเอาเงินให้นำสี่สิบบาทก็เลย
เออ ก็เลยว่าสี่ศูนย์พร้อมนะ
อืม
เพิ่นเอาให้
ครับ
แต่ว่าเห็นเราย่ามใดนั่นบ่ คันเราบ่เอาให้ เลขก็ออกสองศูนย์บ่ได้
อื
อันนี้เพิ่นเอาเงินให้มีมีเที่ยวหนึงอันเพิ่นเอาให้ยี่สิบบาท
ม
ก็เลขออกสองศูนย์
อืม
โอ้หัวหน้านี่ว่ะก็เคยได้ย้อนเราอยู่ดอกล่ะ
ครับ
เทื่อละอัน พันกว่าบาทนอนอยู่ได้ สองศูนย์
ร้อยหนึ่งก็เจ็ดพันนะครับผม
เคยได้ย้อนเราอยู่
<coughs> โอ้แสดงว่าพ่อนี่ถ้าฝันเห็นหัวหน้าคนนี้
แล้ว เออ แม่น
คันเพิ่นบ่ได้ให้เงินให้คำบ่ให้เป็นตัวเลขนี่ต้องตีไปเลยสองศูนย์เลย
สองศูนย์ด้วย
แต่ว่างวดนี้เพิ่นเพิ่นให้เอาเงินให้นำสี่สิบบาทมันมีตัวเลขนำ
มีมีมีเกี่ยวหนึ่งนอดเลขเลขเขาเฮ็ดใหม่นั่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาเฮ็ดมาอันใบละอันยี่สิบบาทนั่น ก็ร้านไส้กันขาย เอาตัวสิซื้อเลขนำอยู่หั่นว่าซื้ออยู่ตัวใด สองศูนย์ว่าซั่นดอก เอาหลายปานใดเอาร้อยหนึ่งว่ะ บ่เทื่อนี้มัน เลขมันมาออกกันเลขบนออกศูนย์สอง เลขล่างออกสองศูนย์บัดนี้
อืม
จังว่าไอ้ผู้อยู่เทิงว่า มึงถือทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
ครับ
บ่เทื่อมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นบัดนี้ถือแต่ล่าง
เนี่ยติดตารางตัวนี้สี่สองศูนย์บวกกับศูนย์สองเนาะ
อ้าวครับพ่อเทืองเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะเนาะพ่อเทืองเนาะ
แมน
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับทีมงานพ่อเทือง
แมน
หวยเดือนนี่เขาสิเฮ็ดเขาสิเฮ็ดมาใหม่
บอยแอมทองมีสามดาวสนับสนุน
แต่
ได้
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่ามีอยู่ได้ช่วงหนึ่งมันมีอยู่ในช่วงหนึ่งเพิ่นรัฐบาลเพิ่นขายอยู่เลขสองตัวมีอยู่
ครับ ครับ
มี
ช่วงหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็กำลังเสียออกมาคือกันหรือว่าแม่นออกหรือว่างวดนี้
มี นี่เพิ่นสิเฮ็ดออกมาใหม่นี่
สงสัยครับ
งวดนี้ออกมาบ่ฮอดหมู่เฮา ยังอยู่ในเมืองอยู่
ครับเนาะอ่ะ
บ่ถึงเฮาเบิดก่อน
แม่น
อืมเอา
ให้พอเรายกตัวเลขให้ เอฟ ซีเพิ่นแคปหน้าจอไว้เบิ่งแห
อ่ะครับ ถือ
สี่
น่
ไว้นะครับ
ห้าล้าน
ครับ
เขาออกมาเยอะแค่หาล้านใบ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเตี้ยค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเตี้ยนฝันย่ามใดมักจะออกเลขตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นหัวหน้าสองศูนย์สองศูนย์หัวหน้าเอาเงินมาให้สี่สิบบาทกับสี่ศูนย์อายุหกสิบสามปีค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเตี้ยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกศิราท่านผู้ชมไปก่อนค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนอกค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุครับ